มาดูความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยกันบ้างนะครับช่วงนี้คนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ทุกวันจากฝั่งของเพื่อไทยก็คือรองหัวหน้าพรรคคุณภูมิธรรมเวชยชัยตลอดทั้งเมื่อวานนี้นักข่าวพยายามถามคุณภูมิธรรมหลายรอบนะฮะเกี่ยวกับกระแสข่าวที่มีมาตั้งแต่ตอนเช้าละว่าพรรคเพื่อไทยกับรวมไทยสร้างชาติเขานัดเจรจากันจนกระทั่งมาชัดตอนเย็นก็คือตอนที่ฝั่งของรวมไทยสร้างชาติออกมาแถลงออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตกลงกันแล้วคุยกันแล้วแล้วสองพรรคจะจับมือร่วมจัดตั้งรัฐบาลกันคือต้องเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปไล่เรียงแบบนี้ว่าตลอดทั้งวันเนี่ยที่คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์นะฮะตอนแรกเนี่ยดูจะยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่าก็มีการคุยกันตลอดเหมือนไม่ได้พูดชัดเจนว่าเมื่อวานนี้คุยกันจริงไหมจนกระทั่งพอรวมไทยสร้างชาติพูดชัด
อืม
คุณภูมิธรรมถึงจะออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งว่าอ่ะคุยกันจริงแล้วบอกเลยใครบ้างจากทั้งสองฝั่งไปคุยไปเจรจากันทีนี้มาไล่เรียงกันก่อนมาเริ่มกับตอนแรกก่อน
ค่ะ
ก่อนที่รวมไทยสร้างชาติจะแถลงชัด
อ่ะ
คุณภูมิธรรมพูดยังไงบ้างฮะ
สักประมาณ สี่โมงเย็นที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ นักข่าวรอสัมภาษณ์ คุณภูมิธรรมเนี่ยก็ถูกตั้งคำถามถึงเรื่องของการชวนรวมไทยสร้างชาติมาร่วมรัฐบาลเนี่ยนะคะ นักข่าวย้ำเลยว่าสรุปแล้วเมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดคุยกันใช่ไหม คุณภูมิธรรมบอกว่าคุยกันอยู่เรื่อยๆ ทีนี้นักข่าวก็ถามจี้อีกว่าที่รองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติคุณวิทยาแก้วภราดัยเนี่ยให้สัมภาษณ์ทำนองที่บอกว่าไม่อยากให้นัดแถลงจิบกาแฟโชว์กันบ่อยๆ ชาวบ้านเนี่ยเขารำคาญไปแล้วแนะนำว่า สามสี่ วันนี้เอาให้จบทีเดียว เหมือนเป็นคำพูดที่แรงไปหรือเปล่าเนี่ยนะคะ คุณภูมิธรรมตอบคำถามนี้บอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลคุยกันอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะพรรคที่อยากจะร่วมมือกัน ก็ต้องหารือกันอย่างต่อเนื่อง แล้วต้องใช้เวลาคุยไปเรื่อยๆ ส่วนความเห็นของสวที่ระบุว่าอยากให้หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอย่างคุณอนุทินเป็นนายก เพราะว่ามีความสดกว่าคุณเศรษฐา คุณภูมิธรรมบอกว่าอย่าไปคิดอะไรที่มันข้ามขั้นตอน เชื่อว่าคุณเศรษฐาไม่มีปัญหา นักข่าวถามจี้ประเด็นเรื่องพรรครวมไทยสร้างชาติอีกค่ะ ถามว่าณตอนที่ถามนะ ถามว่าทำไมถึงยังไม่คงยังคงไม่มีการคุยกับรวมไทยสร้างชาติ คุณภูมิธรรมก็ตอบคำถามนักข่าวบอกว่าก็ไม่ได้บอกนะว่าไม่ได้คุย ย้ำอีกครั้งว่ายังคงคุยกันอยู่เรื่อยๆ เชื่อมั่นว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ย้ำกับผู้สื่อข่าวแบบนี้ว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยนำเสนอเนี่ยเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลค่ะ
ผมก็ยังไม่ได้บอกว่าตกผลึกหรือไม่ตกผลึก ก็ยังคุยกันได้เรื่อยๆ
ทิศทางยังเป็นในทางที่ดีหรือยังไงไหมครับ
ก็ต้องเชื่อว่าทิศทางต้องเป็นที่ดีนะครับทิศทางเป็นในทางที่ดี
ยังหวังว่าเขาจะโหวตให้กับนายกเศรษฐา
ก็ผมเชื่อว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยนำเสนอเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลนะครับแล้วก็เราคิดว่าเราเลือกคนที่มีความเหมาะสมนะครับในในการที่จะเข้ามาบริหารจัดการหน้าที่ ความสามารถที่มีอยู่น่าจะแก้ปัญหาของประเทศในยามที่วิกฤตได้นะครับ
นี่นะคะคุณภูมิธรรมก็ย้ำนะวินาทีให้สัมภาษณ์ช่วงเย็นๆเมื่อวานบอกก็คุยกันอยู่เรื่อยๆนักข่าวก็ย้ำอีกว่าเหมือนรวมไทยสร้างชาติเนี่ยต้องการจะให้มีการพูดคุยกันอย่างเป็นทางการอ่ะคุณภูมิธรรมก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าใครมีอำนาจพูดคุยโดยตรงเพราะว่าการพูดคุยยังไงก็ต้องมีการสื่อสารภายในกันก่อนแต่การพูดคุยก็ต้องเอาวาระของประเทศเป็นสิ่งสำคัญแล้วจะร่วมมือกันยังไงต่อไปส่วนบางกระแสที่มองว่าการจับมือกับรวมไทยสร้างชาติเป็นไปได้ยากอันนี้ก่อนที่จะมีการประกาศชัดนะคะคุณภูมิธรรมบอกว่าไม่น่าจะไปฟังการคาดการณ์อะไรอยู่ที่ความเป็นจริงมากกว่าขอให้รอดูความจริงผู้สื่อข่าวก็เลยถามถึงการพูดคุยเอ๊ะที่ยังเจรจาตกลงต่อรองกันไม่ได้เนี่ยเพราะโควต้ากระทรวงต่างๆหรือเปล่ายังไม่ลงตัวหรือเปล่าเนี่ยนะคะคุณภูมิธรรมยืนยันนะคะว่าตอนนี้ยังไม่เคยลงลึกไปถึงเรื่องกระทรวงต่างๆที่คุยกันเนี่ยก็คุยกันว่าทั้งหมดจะร่วมมือจับมือกันแก้ปัญหาวิกฤตกันไปได้อย่างไรมากกว่าค่ะ
ผมยังยืนยันนะครับว่าเรายังไม่เคย ไปคุยกันลงลึกในกระทรวงต่างๆทั้งหมดก็คือว่าพร้อมจะจับมือร่วมกันในการที่จะแก้วิกฤตร่วมกันไหมมองเห็นวิกฤตร่วมกันหรือเปล่า ที่สำคัญก็คือวิกฤตที่เป็นปัญหาของประชาชนนั่นแหละที่เป็นเรื่องที่ตั้งแล้วก็มาแก้ทำงานร่วมกันว่าการทำงานร่วมกันมันก็จะช่วยให้ทุกอย่างคลี่คลายดีขึ้นใครล่ะครับพรรคร่วมที่ว่า
ทั้งคุณอนุทินทั้งคุณวราวุธหรือแม้แต่รวมไทยสร้างชาติเอง
ผมก็ยกหูโทรศัพท์คุยกันทุกวันนะไม่เห็นมีปัญหาที่ว่าผมก็ยังงงอยู่
มันก็ใกล้
เราก็เปิดใจคุยกันตรงๆอยู่แล้ว
เพราะประธานสภาก็นัดวันที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีแล้ว
ไม่เราเราก็เปิดใจคุยกันตรงๆมาตลอดอยู่แล้วก็ไม่น่ากังวลอะไรเลยอย่างที่สื่อกังวลผม
คุณผู้ชมที่คุณภูมิธรรมตอบคำถามเมื่อสักครู่ที่ถามนักข่าวว่าใครล่ะครับที่ว่าเนี่ยมาจากคำถามนี้นักข่าวถามว่าพรรคร่วมหลายพรรคเหมือนมีความต้องการที่จะจัดสรรแบ่งกระทรวงให้จบก่อนนะก่อนที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีคุณภูมิธรรมก็เลยถามกลับว่าอ้าวใครล่ะที่ทำแบบนั้นย้ำกับนักข่าวว่ายกหูโทรศัพท์คุยกันทุกวันอยู่แล้วกับพรรคร่วมต่างๆไม่มีปัญหาอะไรกันยังเอ่ยปากเลยนะคะว่ายังงงอยู่เลยว่าทำไมถึงมีกระแสข่าวออกมาเปิดใจคุยกันตรงๆเรื่องนี้อยู่แล้วไม่น่าจะกังวลอะไรอย่างที่สื่อกังวลส่วนกรณีที่สวเสรีสุวรรณภานนท์มีความกังวลเรื่องคุณสมบัติของคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยคุณภูมิธรรมเมื่อวานนี้ก็ตอบคำถามนี้บอกว่าเรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกันจนกว่าจะถึงวันโหวตก็พร้อมอยู่แล้วนะคะแล้วแคนดิเดตนายกก็พร้อมที่จะชี้แจงตรงนี้ยืนยันอีกครั้งว่าประเด็นนี้ไม่น่ากังวลทีนี้ถามความมั่นใจใกล้เข้ามาทุกที
ครับ
ยี่สิบสอง สิงหาคมยังคงมั่นใจไหมว่าเพื่อไทยจะได้เสียงตามที่ตั้งเป้าเอาไว้รวมถึงต้องรอดูพรรคการเมืองต่างๆอีกต่อหรือเปล่าโดยเฉพาะพรรครวมไทยสร้างชาติคุณภูมิธรรมบอกว่ายังเชื่อมั่นว่าดุลพินิจของสมาชิกวุฒิสภาและสส ถ้าเห็นความตั้งใจและความพยายามของเพื่อไทยในการที่จะทำงานคิดว่าน่าจะให้ความไว้วางใจและเพื่อไทยเองก็ได้มีการประกาศจุดยืนชัดเจนแล้วนะคะว่ามาครั้งนี้มีความพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาวิกฤตประเทศคุณภูมิธรรมบอกว่าคนของเราเนี่ยไม่ได้มีความสามารถหรือศักยภาพแค่แคนดิเดตนายกเพียงคนเดียวนะพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะคลี่คลายเรื่องนี้ส่วนเรื่องความร่วมมือในมุมของคุณภูมิธรรมที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานบอกว่าทุกอย่างเป็นไปในทางบวกทุกคนรู้ว่าปัญหาสั่งสมมาต้องรีบแก้ไขแล้วก็ยืนยันนะคะว่าที่คุยกันเนี่ยคุยกันในกรอบใหญ่ๆว่ามองเห็นวิกฤตเหมือนกันหรือเปล่าและการมาร่วมมือกันจะทำงานร่วมกันได้ยังไงเรื่องที่เคยไม่เข้าใจกันมีปัญหากันก็ควรที่จะคลี่คลายไปก่อนเพราะว่าวิกฤตที่เป็นความขัดแย้งอยู่มานานเกือบ ยี่สิบ ปีคุณภูมิธรรมย้ำบอกว่าถ้าทำใจให้กว้างมองปัญหาประเทศเป็นหลักการแก้วิกฤตต่างๆก็จะมีโอกาสแก้ได้แต่ถ้าเกิดยังติดขัดอยู่ที่ความรู้สึกว่าเราไม่ชอบเขาเขาไม่ชอบเราคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีก็ทำให้การแก้ปัญหามันยากลำบากมากขึ้นย้ำกับผู้สื่อข่าวแบบนี้อีกด้วยว่าคนไทยเนี่ยเดือดร้อนมามากแล้วถ้าเปิดใจเอางานของประชาชนเป็นหลักทุกอย่างก็น่าจะคลี่คลายไปได้นักข่าวถามเผื่ออีกนะว่ามีแผนสำรองไหมหากการโหวตเลือกนายก ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่คาดหมายเอาไว้เนี่ยนะคะคุณภูมิธรรมเนี่ยตอบอย่างมั่นใจเลยนะคุณปิงคุณผู้ชม
ครับ
บอกไม่มีแผนสำรองคิดว่าผ่านได้
อืม
ยังไงก็น่าจะผ่าน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงส่วนเรื่องของพรรครวมไทยสร้างชาติที่จะมีการแถลงความชัดเจนออกมาคุณภูมิธรรมบอกว่ายังไม่อยากให้คาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่เท่าที่ประสานกันมาตลอดก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนักข่าวถามบอกว่า ที่รวมไทยสร้างชาติบอกว่ายังไม่ได้ข้อสรุปเพราะรอความชัดเจนเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีที่มีกระแสออกมาหรือเปล่าเรื่องของคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาจะเคลียร์เรื่องนี้ยังไงคุณภูมิธรรมบอกว่าไม่เคลียร์แล้วกันเป็นเรื่องของรวมไทยสร้างชาติก็ต้องเคารพคิดว่าไม่ใช่เรื่องของเพื่อไทยกระบวนการคุยก็เป็นไปเรื่อยๆมีบางส่วนที่จบไปแล้วและเชื่อย้ำอีกครั้งนะคะว่าเสียงในการโหวตน่าจะผ่านนะคะคุณภูมิธรรมบอกคุยกับพรรครวมไทยสร้างชาติทุกวันเลยนะแล้วก็ยังคงไม่ได้เจอกันเมื่อวานนี้ทีนี้มันมีประเด็นอื่นๆนอกจากพรรครวมไทยสร้างชาติที่นักข่าวถามคุณภูมิธรรมอย่างกรณีความเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์ที่หลายคนก็มองว่ามันกระทบเหมือนกันกับชื่อแคนดิเดตนายกจากเพื่อไทยที่จะโหวตกันอย่างคุณเศรษฐาเนี่ยนะคะนักข่าวถามบอกว่าที่คุณชูวิทย์เตรียมจะแฉแฉอย่างต่อเนื่องที่จะมีการแฉครั้งที่สามในวันจันทร์ที่จะถึงเนี้ยคุณภูมิธรรมว่ายังไงกังวลอะไรหรือเปล่าเจ้าตัวยังยืนยันคำตอบเรื่องเดิมเรื่องนี้ว่าไม่มีความกังวลบอกแบบนี้ด้วยค่ะว่าคุณชูวิทย์เนี่ยเป็นนักการตลาดที่มีความสามารถคุณชูวิทย์ก็ทำหน้าที่ของคุณชูวิทย์ไปใครที่ถูกกล่าวหาก็มีหน้าที่ทำความเข้าใจถ้าถูกละเมิดก็ว่ากันไปตามกฎหมายไม่ได้กังวลอะไร
ครับ
แล้วย้ำว่าความเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันกับพรรคเพื่อไทยทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่ถูกตั้งคำถามเมื่อวานนี้ด้วยค่ะคุณภูมิธรรมถูกนักข่าวถามถึงการเดินทางกลับประเทศไทยของอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรบางกระแสก็ระบุเลยบอกว่าอาจจะกลับมาในช่วงที่มีการโหวตนายกหรือว่าช่วงใกล้ๆวันโหวตนายก
ครับ
คุณภูมิธรรมตอบคำถามนี้เชิงปัดๆนะคุณปิงคุณผู้ชมบอกว่าเรื่องของการกลับบ้านของอดีตนายกอย่างคุณทักษิณไปถามคนในครอบครัวดีกว่านะคะ
นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนที่รวมไทยสร้างชาติจะมีการออกมาพูดชัดเจน
ใช่ค่ะ
ว่าคุยกันตกลงกันแล้วจะมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทยทีนี้พอฝั่งของรวมไทยสร้างชาติมีการแถลงชัดนักข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปถามคุณภูมิธรรมอีกรอบว่าพอรวมไทยสร้างชาติเขาชัดขนาดนี้แล้วคุณภูมิธรรมยอมรับหรือยังว่าเมื่อวานนี้มีการเจรจากันจริงระหว่างสองพรรคซึ่งคุณภูมิธรรมก็ยอมรับฮะบอกว่าเมื่อวานนี้มีการเจรจากันโดยทีมนะฮะเจรจาของฝั่งเพื่อไทยเนี่ยคุณภูมิธรรมก็บอกเลยฮะก็ประกอบไปด้วยตัวเองมีคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคแล้วก็คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคในขณะที่ฝั่งของรวมไทยสร้างชาติก็มีสองคนก็คือคุณพีรพันธ์หัวหน้าพรรคคุณเอกนัฏเลขาธิการพรรคถือว่าเป็นการเจรจากันนะฮะหารือกันอย่างเป็นทางการเพื่อเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลเพราะทั้งสองฝ่ายเห็นร่วมกันว่าประเทศมีวิกฤตจะต้องจับมือกันเป็นรัฐบาลสลายความขัดแย้งที่มีอยู่ให้หมดไปคือตอนแรกเลยก่อนรวมไทยสร้างชาติจะแถลงชัดคุณภูมิธรรมเมื่อสักครู่ให้สัมภาษณ์ประมาณว่าก็คุยกันอยู่ตลอด
ใช
ก็คุยกัน่ทุกวัน
ใช่ค่ะ
แต่พอฝั่งนั้นเขาชัดปุ๊บคุณภูมิธรรมก็เลยบอกเลยคุยกันจริงคุยกันอย่างเป็นทางการแล้วคุณภูมิธรรมก็บอกนะฮะว่าบรรยากาศการพูดคุยเป็นไปด้วยดีครับพรรครวมไทยสร้างชาติเข้าใจจุดมุ่งหมายในการตั้งรัฐบาลครั้งนี้เพื่อแก้วิกฤตที่มีอยู่อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ทางพรรคเพื่อไทย เตรียมแถลงร่วมกับทุกพรรคที่จะมาร่วมรัฐบาลอย่างเป็นทางการอีกครั้งก่อนโหวตนายก ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นั่นก็คือว่าอย่างกรณีอาจยังไม่ค่อยชัดเลยของพลังประชารัฐน่ะสรุปจะมาตั้งรัฐบาลร่วมกันไหมหรือแค่โหวตให้กันเฉยๆก่อนอย่างรวมไทยสร้างชาติเมื่อวานนี้ก็พูดกันชัดทั้งสองฝ่ายว่าจะมาร่วมตั้งรัฐบาลกันแต่ก็ยังไม่เห็นแถลงด้วยกันคุณภูมิธรรมก็เลยบอกเดี๋ยวก่อนโหวต ยี่สิบสอง นี้ จะแถลงกับทุกพรรคที่จะมาร่วมตั้งรัฐบาลแล้วก็เปิดเผยจำนวนเสียงเนี่ยแหละฮะ คุณภูมิธรรมบอกว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยสามารถรวมเสียงพรรคการเมืองที่สนับสนุนแคนดิเดตนายกของพรรคได้แล้วสามร้อยสิบสี่เสียงนี่นะฮะสามร้อยสิบสี่เสียงซึ่งถ้าลองบวกกันเนี่ยแสดงว่าก็ต้องบวกนะฮะบวกของพลังประชารัฐไปด้วยแต่
ค่ะ
อันนี้คุณภูมิธรรมย้ำว่าเป็นเสียงที่สนับสนุนแคนดิเดตนายกของพรรคเพราะฉะนั้นไม่ใช่เสียงของการตั้งรัฐบาลอาจจะต้องแยกสองเรื่องนี้ออกจากกันแล้วก็ยืนยันว่าการหารือยังไม่ได้พูดคุยหรือตกลงเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีแต่อย่างใดทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นหลังโหวตนายกเรียบร้อยแล้วฝั่งเพื่อไทยก็ยังคงพูดย้ำว่าโหวตนายกก่อนแล้วเรื่องตำแหน่งรัฐมนตรีจะชัดขึ้นแต่ดูเหมือนหลายพรรคก็บอกว่าเรื่องของตำแหน่งควรจะต้องชัดก่อน
อืม ค่ะ เออ
ก่อนที่จะมีการโหวตนายกเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเนชั่นทีวีก็เลยโทรศัพท์ไปถามคุณภูมิธรรมย้ำอีกครั้งว่าที่บอกสามร้อยสิบสี่เสียงเนี่ย จริงหรือเปล่าหรือจริงๆมันอาจจะขยับได้นิดหน่อยคุณภูมิธรรมยืนยันกับเนชั่นทีวีว่ารัฐบาลเพื่อไทยตอนนี้สามร้อยสิบสี่เสียงเท่านั้นพอถามว่าแล้วเอ๊ะเสียงพรรคเล็กที่เห็นว่าอาจจะมาเติมอีกนิดหน่อยเนี่ยคุณภูมิธรรมบอกกับเราว่าเอาแค่นี้ก่อนแสดงว่าถ้าเราจะตีความต่อจากคำตอบของคุณภูมิธรรมแสดงว่าในแง่ของพรรคเล็กที่อาจจะมาเติมเสียงเนี่ยก็คือยังไม่ขวางหรือเปล่าคือไม่ขวางหากพรรคเล็กจะมาร่วมโหวตให้เพื่อไทยแต่ยังไม่นับเป็นพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้ก็เลยอาจจะจบแค่สิบเอ็ดพรรคมีพรรคหนึ่งเสียงอยู่ก็คือพลังสังคมใหม่เสรีรวมไทยท้องที่ไทยเท่านั้นแล้วการที่ยังไม่นับพรรคเล็กอื่นๆมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยอาจจะเป็นการกันไว้ก่อนหรือเปล่าเพราะว่าพรรคเล็กหลายพรรคถูกพรรคใหญ่เอาไปอ้างไปรวมกับเสียงตัวเองเวลาเจรจาเรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรีอย่างมีรายงานอย่างนี้นะฮะว่าภูมิใจไทยซึ่งมีสสเจ็ดสิบเอ็ดเสียงเนี่ย
ค่ะ
ก็อ้างว่ามีเจ็ดสิบหกเสียงอย่างเงี้ยนะฮะหรือพลังประชารัฐที่มีสสสี่สิบเสียง ตามรายงานข่าวก็อ้างว่ามีมากกว่าสี่สิบนะเนี่ยนะฮะก็คือเหมือนไปรวมพรรคเล็กมาต่อรองเก้าอี้แล้วพรรคเล็กเนี่ยจริงๆถ้าแยกกันอยู่ก็จะมีอำนาจต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีได้น้อยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเก้าอี้กรรมาธิการมากกว่าเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยเองก็เลยอาจจะยังไม่อยากมีปัญหาตรงนี้ก็เลยยังไม่นับเสียงพรรคเล็กอื่นๆมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลในขณะนี้ก็เป็นไปได้ฮะ